มาครับหวัดดีสหายสายเมา <laughs> วันนี้เราได้กับแกล้มสุดพิเศษนะครับ กับแกล้มหรือกับข้าวไม่รู้ เดี๋ยวเปิดให้ดู ว่าเป็นอะไรนะครับ อันนี้สูตรเด็ดทีเด็ดเลย มามาจวนกัน สูตรเก่าสูตรเดิม สูตรเด็ดนะฮะ ไป ใส่อะไรบ้างดูเอาเองนะ อยากให้พูดก็โฆษณาเข้าโฆษณาเข้าได้นะครับ <laughs> ส่วน ชุ่มคอ มาครับ มาถึงสูตรเด็ดของเรา นี่ ทำเองกับมือเลย ก็กินแต่ก่อนกินสมัยเด็กๆอร่อยมาก มา ห่อใบตองนะครับ นี่ เดี๋ยว นี่ แทน หมกขี้ปลา <laughs> หมกขี้ปลานิลห่อใบตองนะครับ โอ้ มา กับข้าวเหนียวนะฮะร้อนๆ มาลองดูข้าวเหนียวน้อยคอยรัก มันจะออกรสชาติออก ขมอำลำนะครับ กับลูกโดดไป อืม นัวมาก รสชาติดี เต็มขากูเลย มันจะออกขมๆนิดๆขมดีปลานะ อร่อย
ขมขี้
<laughs> ขมดีมัน ดู เอาไหม ของอร่อย
ให้กินเยอะแยะ
สุดยอด แต่ลองทำดูทำไม่ยาก เอาขี้ปลามา ที่ออกจากพุงมันนะ ก็ล้างๆให้สะอาด แล้วก็มาใส่ปลาร้าหน่อยผงชูรสนิดนึง อ่าต้นหอมหน่อย ลูกโดดนิดนึงตำตะไคร้ กับพริกใส่ แล้วก็ใส่ ใบแมงลักห่อแค่นั้น อร่อย อืม อืมอืม สมัยบ้านนอกอยู่บ้านนอกนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเขากินกันทั้งครอบครัวนะ มัน มันอร่อยอ่ะ คือปลาเนี่ยกินได้ทั้งตัว ปลาตัวหนึ่งอ่ะ อืม ลอง ไปครับเจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย สวัสดี